ครับพี่ฟุกเดี๋ยวขอทักทายแชทนิดนึงนะครับผมคุณตั้งโอคุณคมสิทธิ์นะครับคุณวิรยาจริงๆก็จะมีถามเรื่องแบงก์มาด้วยนะครับแต่นี้
อ่ะ ครับ ฮะ เขาถามว่าอะไรเอ่ย
อย่างเช่นแบงก์ใหญ่นะครับสามารถปรับดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นได้ไหมนะครับผมถ้าเกิดปรับไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหม
อืม ฮะเอ่อตอบคำถามอันนี้ก่อนผมคิดว่าเขาปรับได้แต่จะปรับหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งปกติช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนออกัสปีแล้วเดือนสิงหาคมปีแล้วเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดทางแล้วแบงก์เนี่ยก็ปรับดอกเบี้ยมาตลอดทางเหมือนกันมีแค่ครั้งล่าสุดเนี่ยฮะการขึ้นดอกเบี้ยเดือนสิงหาคม รอบที่รอบก่อนหน้าเนี่ยแบงก์ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมาแต่ผมคิดว่ารอบนี้แบงก์ก็คงปรับเพิ่มขึ้นมาบ้างอะฮะเพราะฉะนั้นแบงก์ก็คงจะได้ประโยชน์อยู่ดีแต่ว่าการปรับขึ้นรอบนี้อาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากเหมือนปรับขึ้นรอบก่อนๆนะเพราะรอบที่แล้วก็ดูเหมือนว่าแบงก์ไม่ค่อยอยากจะ follow เท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็คงกังวลเรื่อง asset quality นี่แหละฮะว่าขึ้นเยอะเกินไปเดี๋ยวจะกระทบการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกระทบ asset quality ของลูกค้าเพราะลูกค้าหลายๆคนก็เหมือนจะเพิ่งฟื้นแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็น ปรับโครงสร้างหนี้หรือบางคนอาจจะยังได้พักชำระหนี้อยู่นะยังยังไม่จบเนี่ยฮะก็ ก็คงอยากจะให้ขึ้นดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยอีกยี่สิบห้าบิปอยู่ที่ สองจุดห้า นะฮะ
ครับอันนี้เรียกว่าผิดคาดพอสมควรว่าคิดว่าจะขึ้นแค่เจ็ดครั้งแล้วก็หยุดแล้วนะครับ
ใช่ แต่ก็หยุดละใช่หรือหรือถ้าจะขึ้นเนี่ยมันอาจจะไปขึ้นครั้งหน้าเพราะเหมือนครั้งก่อนหน้าเนี่ยถ้าจำกันได้ครับแบงก์ชาติเขามีปรับเปลี่ยน statement หน่อยว่าเอ่อเหมือนจะส่งสัญญาว่าเอ๊ะมันใกล้ๆจะสุด
อยากจะขอดูข้อมูลก่อน
ใช่แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ ผมคงดูข้อมูลแล้วแหละแล้วคิดว่าควรจะปรับเพิ่มนะฮะก็เพิ่มอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ statement เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างผมคิดว่ามีนัยสำคัญคือเขาบอกว่า ดอกเบี้ยปัจจุบันเหมาะสมกับการขยายตัวเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวมองไปข้างหน้าเนี่ยเอ่อ เอ่อ
นโยบายการเงิน
นโยบายการเงินในระยะข้างหน้าเนี่ยจะพิจารณาให้เหมาะสมกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่รับแรงส่งเพิ่มจากนโยบายภาครัฐนะฮะจริงๆประโยคข้างบนเนี่ยฮะดอกเบี้ยปัจจุบันเอ่อเหมาะสมกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวเนี่ยผมว่าประโยคนี้คือประโยคที่บอกว่า
พีคแล้ว
จบแล้วไม่ไม่น่าขึ้นละยกเว้นเสียแต่ว่าการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ย แนวโน้มเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากที่เขาคาดไปเดิม ถ้า ตอนนี้แบงก์ชาติอาจจะคาดดอกเบี้ยปีเอ่อ จี ดี พี ปีนี้เท่านี้ปีหน้าปีนี้ สองจุดแปด ปีหน้า สี่จุดสี่ ครับเพิ่งปรับเมื่อวานถ้า จี ดี พี เป็นแบบนี้เงินเฟ้อเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาคิดว่าอัตราดอกเบี้ยในระดับ สองจุดห้า เนี่ยน่าจะเหมาะสมแล้ว
อืม ครับเหมือนถ้าไปจำไม่ผิดเนี่ยตอนนู้นเลยตัวเงินเฟ้อ
ฮะ
ที่เป้าหมายเขาก็อยู่ประมาณแถวๆ สองจุดห้า ใช่ไหม
ใช่คือเอ่อเป้าหมายเขาผมจำไม่ได้ละแต่ว่ามันจะเป็น range หนึ่ง เอ่อสองบวกบวกลบหนึ่งหรือไงนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ก็ก็ก็แถวนี้ก็ก็ถือว่าอยู่อยู่ใน range
ครับ แต่ว่ามาดูภาพ ภาพทางด้านซ้ายเมื่อกี้นะฮะ
อ่ะ
จะเห็นว่าตัวที่ยัง
ฮะ
outperform ที่สุดเนี่ยจะเป็น บี บี แอล นะครับ สีเหลืองอยู่ด้านบนเลย ก็คือไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับผม
อืม ถ้าดูรูปนี้จะเห็นชัดคือ บี บี แอล เนี่ยขึ้นมาพร้อมกับ ดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ ในขณะที่ K-Bank ก็อาจจะแบบทรงๆเอ่อ เอส ซี บี ทรงๆ K-Bank ก็ ลงมาต่อเนื่อง เอส ซี บี ขึ้นมานิดหนึ่งแต่เพิ่งมาลงมาช่วงหลังเนี่ยครับ ภาพนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าทำไมตลาดมองอย่างนั้น เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยฮะคนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ปล่อยสินเชื่อภาคธุรกิจเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าในไทยเนี่ยสินเชื่อภาค retail เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ย fix คือโอเคเราอาจจะบอกได้ว่าสินเชื่อในในในไทยผมพูดให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ว่าในไทยฮะสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเลขกลมๆนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสินเชื่อภาคธุรกิจ อีกประมาณสักเกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินเชื่อภาค retail ใน retail เนี่ยครึ่งหนึ่งคือบ้าน อีกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นบัตรเครดิตบวกกับรถยนต์ นะฮะซึ่งก็ก็อาจจะอย่างละครึ่งเหมือนกันนะฮะรถยนต์กับ car for cash ก็แล้วแต่ว่าคนจะมองว่านี่คือรถยนต์หรือจะเป็นสินเชื่อ consumer loan personal loan นะฮะ บ้านเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นดอกเบี้ย float
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่
เขาจะมักจะ refinance
ใช่
refinance แล้วก็ fix refinance แล้วก็ fix
ใช่คนส่วนใหญ่เขารีไฟแนนซ์กันเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยเอาเข้าจริงมันเหมือนจะ
ครับ
float นะแต่มันก็ fix ตลอดเวลา เพราะว่าพอ float เมื่อไหร่ปุ๊บฉันก็ไปรีไฟแนนซ์เพื่อให้ดอกเบี้ยกลับมาเป็น fix อีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
fix ที่ระดับต่ำฮะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆเนี่ยดอกเบี้ยฝั่ง retail เนี่ยมันคือ fix หมดเลย ดังนั้นทุกทุกครั้งที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปปรับ retail เนี่ยขึ้นเนี่ยได้ช้ากว่า
อืม
คืออ่ะยกตัวอย่างรถยนต์ รถยนต์เนี่ยกว่าจะปรับดอกเบี้ยเป็น rate ใหม่ได้อะต้องรอให้รถคันเก่าเนี่ยหมดหมดเทอมหมดอายุก่อน ซึ่งก็คือแบบถ้าเกิดเราเรากู้ปีแล้วคืออีกห้าปีอ่ะเดี๋ยวนี้รถยนต์บางค่ายนี่ผ่อนแบบเจ็ดปีแปดปีก็มีอ่ะเพราะฉะนั้นใช้เวลานานมากกว่ามันจะ benefit นะฮะดังนั้นคนที่มีสินเชื่อ retail เยอะเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ benefit เท่าไหร่ เทียบกับคนที่มีสินเชื่อฝั่ง corporate เยอะจะได้ benefit กว่า เพราะสินเชื่อ corporate เนี่ยเกือบทั้งหมดนะฮะเป็น float ทั้งหมด เพราะฉะนั้นขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ ขึ้น เอ็ม แอล อาร์ ปุ๊บ แบงก์ก็ได้ประโยชน์ทันทีทันใดเลยนะฮะ
ครับ คือ บี บี แอล ที่ outperform เพราะว่าเขามีสินเชื่อที่เป็น corporate บริษัทเยอะใช่ไหมครับ
retail เขามีผมว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่ เอส ซี บี กับ K-Bank เนี่ยมี retail เยอะอาจจะสักคนละหนึ่งในสามได้ของของสินเชื่อทั้งหมด
ครับ แล้ว K- เค
เพราะฉะนั้น
ที บี เค ที บี อันนี้ corporate เยอะ
เค ทีบีก็ corporate corporate เยอะ แต่ retail ก็เยอะเหมือนกัน เพราะเขามี เค ที ซี ซึ่ง เค ที ซี ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เขามีสินเชื่อพวกเอ่อเขาเรียกว่าสินเชื่อ เอ็ม โอ ยู ก็สินเชื่อที่ข้าราชการอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แต่อันนั้นก็ ไม่บางก็เป็น float บางก็เป็น fix แต่ก็ไม่ได้ fix จ๋าเหมือน retail ทั่วๆไปอะถ้าถ้าท่านเป็นข้าราชการรู้แม่ผมก็เป็นข้าราชการแล้วก็กู้พวกนี้ด้วยเหมือนกันก็เลยแบบพอรู้ว่าสินเชื่อพวกนี้มันค่อนข้าง
อืม
float มากกว่าสินเชื่ออื่นๆนะฮะ อ่ะแต่ง่ายๆก็คือเวลาดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย บี บี แอล หรือ เค ที บี เนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่า เอส ซี บี หรือ K-Bank และตลาดก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะถ้าดูจากรูปที่เนี่ยที่เราดูหน้าจอเนี่ยก็จะชัดเจนเลยครับว่าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย บี บี แอล ขึ้นอยู่คนเดียวในขณะที่ K-Bank เอส ซี บี อาจจะแบบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่จริงๆ K-Bank เอส ซี บี อาจจะขึ้นมากกว่านี้แต่ว่า K-Bank โดนเรื่อง Asset Quality ก็เลยไม่ค่อยขึ้น
เอส ซี บี ก็เหมือนจะเริ่มกังวลด้วยเหมือนกันใช่ไหม
เอส ซี เอส ซี บี ขึ้นมาก่อนแล้วพอโดนเรื่อง Asset Quality ก็ลงมาเหมือนกันนะฮะก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูแต่ ที่เราเคยทำให้ดูอันนี้รูปเก่าใช้มาทุกรอบก็ยังจริงอยู่นะฮะก็คือเวลาดอกเบี้ย
ครับ
policy rate ขึ้น ยี่สิบห้า basis point เนี่ยกำไรของแบงก์เนี่ยจะขึ้นมาสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนที่ขึ้นเยอะสุดก็คือ บี บี แอล กับ เค ที บี ขึ้นมากกว่าเอ่อ K-Bank หรือ เอส ซี บี อะฮะ
ครับจริงๆก็สะท้อนในตลาดนะครับเพราะว่าตัวที่
ใช่
outperform ช่วงที่ผ่านมาก็บีบีแอล
ก็คือสองตัวนี้แหละ
กับเค ที บี
เค ที บี ก็ outperform ช่วงหลังอาจจะโดน take profit ลงมาหน่อยนึง
ครับอันนี้ใบก็เลยไปเทียบผลตอบแทนนิดนึงนะครับหลังจากขึ้นขึ้นดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเพราะจริงๆ ถ้าย้อนภาพไปตอนนั้นนะทุกคนคิดว่าขึ้นครั้งนั้นนะมีโอกาสสุดกัน
อืม peak เป็น peak
เกือบทุกคนเลยนะครับผมอันนี้ก็ผิดคาดทีนี้พอเหมือนทุกคนคิดว่ามันอาจจะสุดแล้วเนี่ยก็
ใช่
อาจจะเหมือนแบบเอ้ยยังเล่นกลุ่มแบงก์ดีไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมใช่อันอันนี้ผมว่า point จุดยากคือตรงเนี้ยคือรอบก่อนเนี่ยคนคิดว่าสุดแล้วคนก็เลยเริ่ม take profit แบงก์ออกมาเพราะมันมันหมด
ครับ
story แล้วใช่ไหมฮะแต่พอรอบเนี้ยขึ้นอีกรอบเนี่ยผมก็เลยคิดว่า impact ต่อแบงก์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากคือในแง่ราคาหุ้นเนี่ยเพราะว่าคนเราคิดว่าอ่ะอันเนี้ย peak ของจริงแล้วคือรอบที่แล้วอาจจะคิดว่า peak แต่พอรอบนี้เซอร์ไพรส์อีกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นไปต่อเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าหุ้นแบงก์อาจจะแบบไม่ได้ react มากเหมือนรอบก่อนๆนะคือ อาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นมากเยอะเหมือนเหมือนรอบที่ผ่านมา
ครับ แต่ก็ยัง outperform ตลาดได้ระดับหนึ่งไหมครับ
ควรจะควรจะเพราะหนึ่งในคำถามที่ผมพูดเอ่อผมเจอเสมอช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าแบงก์เนี่ยผมบอกว่าไอ้แบงก์เนี่ยดีจนกว่าแบงก์ชาติจะหยุดขึ้นดอกเบี้ย แล้วตอนนี้แบงก์ชาติดูเหมือนจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วคำถามคือแล้วเอาไงจะเอาไงแบงก์ต่อหรือเปล่าถ้าเป็นนักทุนสถาบันเนี่ยเขาไม่สามารถถือ cash ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาต้องไปถือหุ้นสักตัวหนึ่งคำถามคือถ้าขายแบงก์เนี่ยจะไปซื้ออะไรต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมต้องแนะนำนักลงทุนสถาบันเนี่ยผมก็คุยว่าถือแบงก์ไปเถอะอาจจะอาจจะดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยกำไรมันอาจจะแบบไม่ได้ไปต่อแต่มันก็เออแต่ก็มันยัง
แต่ก็ยังอยู่ระดับโอเค
maintain ได้หรืออาจจะลงนิดหน่อยใช่ปันผลก็โอเคด้วยแต่ถ้าขายแบงก์ไปซื้ออะไรอ่ะซื้อ
ปันผลดีด้วยนะครับบางตัว
energy อะไรแบบกำไรนี่แบบกันอย่างนี้เลยอ่ะอืมก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้านักทุนสถาบันก็คงจะแนะนำให้ถือแบงก์ต่อแต่นักทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะแตกต่างกันคือเราถือเงินสดได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่านักทุนรายย่อยนะฮะเฉพาะรายย่อยนะฮะ ถ้ามีแบงก์อยู่ผมก็คงแนะนำให้เริ่มแบบลดพอร์ตลงไปบ้าง take profit ลงไปบ้าง
ครับ โอเค แต่ในภาพนี้ไบร์ทขอนิดนึงครับพี่ฟุก ไบร์ทจะถามพี่ฟุกว่าตัวไหนน่าสนใจก่อน ก็คืออย่าง เค ที บี เนี่ยลงมาเยอะสุดเลย พอๆกับ เอส ซี บี เลยนะครับผม เค ที บี โดนฝรั่งขายเยอะด้วยครับพี่ฟุก สองพัน
ใช่
กว่าล้าน อ่า บี บี แอล ยังลงไม่เยอะ ส่วนตัวที่ outperform เนี่ย ที ที บี ไม่ต้องถามว่า ที ที บี เนี่ยตรงนี้ถือต่อหรือ take profit แล้วก็ตอนเนี้ยจะซื้อ เค ที บี หรือ เอส ซี บี ที่ลงมาเยอะ หรือยังเอาตัว outperform อย่าง บี บี แอล อยู่
อ่ะครับถ้างั้นตอบคำถามแรกก่อน ที ที บี นี่เอาตรงผมคิดว่าใครถือมาราคานี้ได้นี่ผมกราบเลย <laughs> เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าราคานี้แอบแพงไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีผมแนะนำให้ take profit ที ที บี เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนผมคิดว่า story เขาเนี่ย ตัว synergy เอยลด cost เอยอะไรเงี้ยผมว่ามันอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง max แล้ว
ครับ
earning จะโตต่อเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะยากแล้วถ้าเทียบกับเขา outperform sector ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าที่ดูถูกกว่าดีกว่าเพราะฉะนั้น ที ที บี เนี่ยผมว่า take profit
ที ที บี เขาลดเยอะด้วยนะฮะ ที่เป็นสินเชื่อรถยนต์ใช่ไหมฮะ
อืมสินเชื่อไรเทียวก็เยอะเพราะว่าเขาไปเอาธนชาตเข้ามาธนชาตนี่คือเบอร์หนึ่งสินเชื่อรถยนต์ ก็ทำให้พอร์ตเขาก็มีรถยนต์เยอะ หุ้นที่ลงมาเนี่ยเอ่อ เค ที บี กับ เอส ซี บี เนี่ย ก็ถ้าจะเล่น rebound นะผมยังชอบ เอส ซี บี นะ
อืม
แต่ผมก็เห็นด้วยรายการโหนหุ้นมันซื้อถ้าทุกท่านได้ดูรายการโหนหุ้นที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยน่าข้ามไปก่อนแล้วให้ลงมาสักร้อยค่อยซื้ออะไรเงี้ยฮะซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยผมคิดว่าช่วงสั้นเนี่ย
ครับ
เอส ซี บี อาจจะยังเฉยๆอาจจะนิ่งๆเพราะว่าตอนนี้คนกังวลเรื่อง asset quality ซึ่ง asset quality เอาเข้าจริงเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตลาดก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้สิ่งที่จะรู้ได้ก็คือ management ซึ่ง management กว่าเขาจะพูดเนี่ยต้องรอให้งบมันออกมาก่อนซึ่งกว่างบจะออกเนี่ยก็คือกลางเดือนหน้าเพราะฉะนั้นช่วงสามอาทิตย์นี้ผมว่า ไม่ว่าจะข่าวดีข่าวร้ายแค่ไหนนะ เอส ซี บี ก็คงยังเฉยๆอยู่ แต่ถ้างบออกมาปุ๊บเกิด asset quality มันแย่ credit cost มันขึ้นจริงนะคุณก็นิ่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยไม่จริงนะ asset quality เรายังโอเคอยู่คุณถึงค่อย rebound ขึ้นมาได้หลังจากตอนนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อเนี่ยผมว่าตอนนี้ยังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อใกล้ๆงบออกนะแล้วก็ไป bet ทางงบออกมาแย่ก็แถวนี้แหละแต่ถ้างบออกมาดีก็อาจจะ rebound ได้นะฮะ เค ที บี กับ บี บี แอล เนี่ยเอ่อ เอาจริงผมก็ยังชอบ บี บี แอล มากกว่าคือสองตัวนี้ story คล้ายๆกันคือเป็นหุ้นที่รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นพอดอกเบี้ยหยุดขึ้นแล้วเนี่ยก็ควรจะเฉยๆแล้ว แต่ บี บี แอล เนี่ยอย่างน้อยได้ธุรกิจ Permata ธุรกิจข้างนอกเนี่ยที่ยังดูแบบมันยังพอ growth ไปได้ดอกเบี้ยที่อินโดยังสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นกำไรเขาเนี่ยมีโอกาสฟื้นมากกว่า
อืม
เค ที บี แล้วก็เขามีสำรองค่อนข้างเยอะซึ่งผมคิดว่าสำรองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะลดได้บ้างทำให้กำไรเนี่ยมันยังอย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะ maintain ได้สูงกว่าคนอื่นแต่เค
ครับ
ที บี เนี่ยไม่ค่อยไม่ก็ก็สำรองก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ไตรมาสเนี้ยสำรองอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องแอสตันอโศกด้วยเขาก็ปล่อยสินเชื่อให้แอสตันอโศกเยอะเพราะฉะนั้นงบไตรมาสเนี้ยอาจจะอาจจะแค่โอเค
อืม ครับ
แต่ บี บี แอล เนี่ยโอเคเหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสที่จะโอเคสูงกว่าคือ safe กว่า
อ๋อ เพราะมีเพอร์มาต้าด้วยนะครับ
พีมาตาด้วยแล้วก็มีสำรองที่สูงกว่า
และตัวสุดท้ายที่ไบร์ทเก็บไว้เพราะว่าคุณคมสิทธิ์ถามมาตั้งแต่ช่วงต้นแล้วครับว่า KBank เนี่ย
ครับ
อาร์ โอ อี ประมาณสัก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ Price to book ดูเหมือนจะ discount มาก ตอนนี้ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่า
อ่าฮะ
มองยังไงดีครับในเทียบกับในกลุ่มนี้ที่เราพูดไปแล้ว
KBank อ่ะเอ่อ ผมคิดว่า KBank เนี่ย ทุกคนรู้ว่าปัญหาคือเรื่อง asset quality แล้วเอาเข้าจริงก็ คิดว่า อาร์ โอ อี มันคือ แบงค์เนี่ย อาร์ โอ อี มันดูมันดู ไม่ได้ต่ำมากราคามันต่ำจริงๆอ่ะอันนี้อันนี้ก็ยอมอันนี้ก็ยอมรับ แต่ point ของ KBank ก็คือว่า ถามว่าทำไมหุ้นถึงจะขึ้นได้ คนต้องคนต้องรู้สึกก่อนว่าเอ้ย asset quality ตรงเนี้ยมัน peak ไปละ มันเน่าสุดๆแล้ว มันไม่เน่าไปกว่านี้แล้ว
ครับ
แต่ KBank เนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันถึงตรงนั้นหรือยังนะตรงเนี้ย เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้ตอนที่เขาโดน Stark แต่ต้นปีอะฮะเขาไปเอาตัว management overlay มาช่วยตั้งสำรอง แล้วเขาจะต้องตั้ง build up กลับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นสำรองเขาเนี่ยทั้งปีเนี่ยจะสูงต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดครึ่งหลังเนี่ย asset quality มันดูแย่ เอส ซี บี บอกแย่ แล้วเกิด KBank มันแย่กว่าเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันว่าสำรองมันอาจจะแบบ สูงต่อ แล้วก็ปกติ KBank เนี่ยเป็นแบงค์ที่ไตรมาสสี่เนี่ยชอบทำ kitchen sinking ก็คือแบบว่าตั้งสำรองก้อนใหญ่แล้วกำไรก็แย่ ถ้าจำไม่ได้ไตรมาสสี่ปีแล้วกำไรเหลือสามพันล้าน ก็เพราะว่าตั้งสำรองก้อนใหญ่เนี่ยฮะก็เอาเข้าจริงก็มีโอกาสเหมือนกันว่าปีนี้อาจจะต้องตั้งสำรองก้อนใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าจะได้ตั้งทีเดียวแล้วจบๆไปเลยอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นงบปีนี้ผมว่าอาจจะมีdownside จาก earning ได้อีก เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าเอ้ย อาร์ โอ อี ได้ขนาดนี้ price to book แค่นี้เองนะ ก็มีโอกาสเหมือนกันว่า price to book มันอาจเอ่อ อาร์ โอ อี มันอาจจะถูกปรับลงมาอีก
อืม คือมองไปข้างหน้า อาร์ โอ อี มันอาจจะลดลง
มาใช่มันอาจจะลงมาอีก
ครับ แล้วก็ เอ่อ มีคำถามนิดนึงครับพี่ฟุก คือ เจ พี Morgan เขาบอกว่าดอกเบี้ยเฟดอาจจะขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหม แล้วก็ เค ที บี มีโอกาสได้ทำหมื่นบาทของรัฐไหมครับ
เอ่อคำถามแรก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมก็เอาเอาจริงทุกอย่างก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะเอ่อแต่ผมคิดว่าดูจากเงินเฟ้อที่เริ่มลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าต่อให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อก็อาจจะขึ้นไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ
และอีก point หนึ่งก็คือนอกจากขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเฟดเขาก็ลด balance sheet เขาลงมาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการลด balance sheet เนี่ยก็เหมือนการขึ้นดอกเบี้ยไกลๆเพราะทำให้ liquidity ในระบบหายไปดอกเบี้ยในตลาดมันก็สูงขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นผมว่ามาตรการที่เขาทำทุกวันนี้ก็น่าจะเพียงพอระดับหนึ่งแล้วตราบใดที่เงินเฟ้อมันไม่เด้งกลับมาอีกรอบนะหรือน้ำมันมันไปไปร้อยสี่สิบนะผมว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าน่าจะสูงไปหน่อย
ครับ
เต็มที่ก็คือห้าปลายๆนี้ก็ก็ถือว่าสูงแล้วนะ คำถามที่สองคือ
เอ่อ เค ที บี มีโอกาสได้ทำ หนึ่งหมื่น บาทของรัฐไหมครับ
ผมคิดว่ามีโอกาสแล้วก็อาจมีโอกาสสูงกันนะผมคิดว่า รัฐสร้างแอปใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแอปที่สร้างมันจะเสถียรพอให้คน ห้าสิบล้านคนห้าสิบหกล้านคนเนี่ยใช้พร้อมกันเนี่ยมันมันได้ขนาดนั้นหรือเปล่าในขณะที่แอป เป๋าตังของ เค ที บี เนี่ยมันก็พูฟระดับหนึ่งอยู่แล้วว่ามันใช้ได้
ครับ
แล้วก็ การจะให้ฟีเจอร์นู่นนี่นั่นเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะปรับฟีเจอร์ปรับเงื่อนไขอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้มาตรการนั้นมันประสบความสำเร็จมากกว่าเช่น ผมคิดว่าไอ้เปิด จี พี เอส แล้วก็บอกว่าให้จับสี่กิโลเมตรหลังจากทะเบียนบ้านมันก็อาจจะไม่ อาจจะทำได้เหมือนกันนะไม่น่าไม่น่าจะยาก
อืม
ก็แค่ให้ fix ว่า บัตรเอ่อ เบอร์โทรศัพท์อันนี้ทะเบียนบ้านอยู่ที่นี้เพราะฉะนั้น จี พี เอส ก็ต้องให้จ่ายได้เฉพาะอันนี้มันก็อาจจะพอ set up ได้นะไม่น่าจะยากนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปรับเป๋าตังให้เข้าเงื่อนไขของภาครัฐเนี่ย
ครับ
น่าจะง่ายกว่าไปสร้างแอปใหม่ขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมีโอกาสอยู่
ครับ แล้วในแง่ของรายได้ค่าธรรมเนียม
แต่รายได้ครับเนี่ยไม่ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
<laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ได้เลยเลยไม่ไม่มีทางที่รัฐจะยอมให้ เค ที บี มาชาร์จตัง
ครับ
ของไอ้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่ๆผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ก็คือตรงนี้ไม่ ไม่น่าตื่นเต้นถึงแม้จะได้งาน
ไม่น่าตื่นเต้นใช่ถึงแม้จะได้งานก็ไม่น่าตื่นเต้น
โอเค ครับ
มีแบงก์ชาติเมื่อวานปรับ จี ดี พี นิดหนึ่งนะฮะจากเอ่อ สามจุดหก เหลือ สองจุดแปด แต่ก็ส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าการเอ่อ spending ของภาครัฐเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่ามีการเมืองการเมืองด้วยตั้งรัฐบาลมันช้าพรบงบประมาณมันเลื่อนไปอะไรเงี้ย แต่ปีหน้าเนี่ยเขามองดีขึ้นจาก สามจุดแปด เป็น สี่จุดสี่ ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามาตรการภาครัฐด้วยอะไรด้วย
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่า growth เนี่ยมันแค่ delay ไปปีหน้าแค่นั้นเอง
ครับ นักท่องเที่ยวก็ปรับลดนิดนึงนะครับผม ปรับจาก
อ่า
ยี่สิบเก้า เหลือ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านคนนะครับ
ฮะ
แล้วปีหน้าก็ปรับลงจาก สามสิบห้าจุดห้า เหลือ